สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ที่ช่อง เพลิน Station นะครับ วันนี้นะครับเรามาสนุกมาร่วมทำกิจกรรมกันที่ Farmer Surfer ชาวนาบ้าคลื่นครับ ที่แห่งนี้นะครับตั้งอยู่ที่แถวบางใหญ่นะครับ ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครเลยนะครับ เป็นสถานที่ที่บอกเลยว่ามีกิจกรรมต่างๆ ให้ครอบครัวให้คุณผู้ปกครอง คุณลูกได้ร่วมทำกิจกรรมต่างๆ สนุกสนาน เพลิดเพลินได้เรียนรู้ผ่านสื่อธรรมชาติที่เขาเตรียมไว้นะครับ โดยกิจกรรมต่างๆของที่นี่นะครับจะมีพี่เลี้ยงคอยดูแลเอาใจใส่บริการอย่างดีเลยนะครับ ยอดเยี่ยมจริงๆนะครับ เด็กจะได้เรียนรู้ความรู้เพิ่มขึ้นในเรื่องของธรรมชาติ และการเรียนรู้การใช้ชีวิตต่างๆนะครับ ที่ชาวนาบ้าคลื่นแห่งนี้นะครับ บอกเลยว่าอากาศแม้จะร้อนนะครับ แต่อากาศเนี่ยสดชื่นมากๆนะครับ สดชื่นจริงๆครับ บอกได้เลยครับว่าสดชื่นสดชื่นนะครับ แม้อากาศจะร้อนแดดเปรี้ยงขนาดนี้นะครับ แต่กิจกรรมก็สนุกไม่แพ้กันนะครับ รับรองเลยว่าเด็กๆเนี่ยจะชอบรักหลงไหลในธรรมชาติเพิ่มขึ้นมากนะครับ กับการที่ได้มาเรียนรู้และเล่นที่ชาวนาบ้าคลื่นแห่งนี้ครับ รายละเอียดต่างๆในเพจจะบอกได้อย่างดีเลยนะครับ มีโปรโมชั่นรายละเอียดของกิจกรรมนะครับ ยังไงนะครับฝากผู้ปกครองนะครับ เข้าไปดูรายละเอียดและแนะนำเลยครับ ให้จองกันเข้ามา แล้วก็บริการของที่นี่นะครับ ดีมากๆนะครับ พี่เจ้าของลุงอ้วนใจดีมากจริง ๆนะครับ พี่ๆทีมงานเขาบริการดูแลลูกๆอย่างดีเลยครับ สถานที่แห่งนี้นะครับผมบอกได้เลยว่าอยู่ในพื้นที่ที่กว้างใหญ่มากเลยนะครับ มีลานกิจกรรมที่เป็นเซิร์ฟสเก็ตนะครับ แล้วก็มีในส่วนของลานกิจกรรมที่เรียนรู้ผ่านธรรมชาตินะครับ เป็นสวนป่ากล้วยสวนมีผลไม้ต่างๆ ให้เด็กได้เรียนรู้นะครับ มีบ่อน้ำมีสถานที่ที่เขาจัดเตรียมทำเป็นบ่อ bubble ด้วยนะครับ แล้วก็มีผู้ปกครองเข้าได้ด้วยนะครับ ร่วมเล่นกิจกรรมกับเด็ก ๆ ได้ด้วยนะครับ ที่แห่งนี้น่าสนใจมากๆกับกิจกรรมของครอบครัวครับ และนี่แหละครับก็คือกิจกรรมไม่ว่าจะเด็กหรือผู้ใหญ่ก็ขวนขวายหาความสุขกับธรรมชาติ วันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้นะครับ ได้เล่นกับธรรมชาติ ได้เล่นน้ำได้เรียนรู้ต่างๆ แค่นี้เด็กๆก็มีความสุขแล้วครับ เห็นลูกๆมีความสุขเราก็มีความสุขด้วย อย่างว่าล่ะครับ ชาวนาบ้าคลื่นถ้าชาวนาไม่บ้า คนกรุงอย่างเรา ก็คงไม่บ้ามาเล่นอย่างนี้หรอกครับ มาลองกันครับ มันสนุกจริงๆ เราก็ต้องขอขอบคุณนะครับชาวนาบ้าคลื่นที่สร้างสถานที่แห่งนี้ ให้เด็กๆและครอบครัวได้มีกิจกรรมร่วมกันได้สนุกสนานนี่แหละครับชาวนาบ้าคลื่นเขาก็บ้าจริงๆแหละครับ สำหรับกิจกรรมในวันนี้ที่ชาวนาบ้าคลื่นนะครับ เด็กๆและผมนะครับก็สนุกได้เรียนรู้สิ่งต่างๆ ผ่านวิถีธรรมชาติชุมชนนะครับ ผู้ปกครองและครอบครัวต่างๆนะครับ ควรจะมานะครับ ส่วนในรายละเอียดเนี่ยอยากให้ไปติดตามที่เพจของ Farmer Surfer นะครับชาวนาบ้าคลื่นนะครับ รายละเอียดและโปรโมชั่นต่างๆนะครับเขาก็จะแจ้งไว้ในนั้นนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมถือว่าเป็นคลิปพิเศษสำหรับช่อง เพลิน Station เลยนะครับ เราได้ของรางวัลพิเศษเป็น voucher 2 ใบนะครับจากชาวนาบ้าคลื่นนะครับ ต้องขอขอบคุณพี่เมย์และลุงอ้วนแห่งชาวนาบ้าคลื่นที่มอบของรางวัลให้เราสำหรับกติกาในการแจก voucher 2 ใบที่เราได้รับรางวัลมาจากชาวนาบ้าคลื่นนะครับผมขอเสนอเป็นการที่ให้ท่านผู้ชมที่สนใจนะครับพิมพ์ในคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับด้วยคำว่าชาวนาบ้าคลื่นนะครับพิมพ์มาภายในวันศุกร์นี้นะครับเวลา 6 โมงเย็นนะครับแล้วทางทีมงานของเราจะสุ่มรายชื่อผู้โชคดี แล้วมาแจ้งให้ทราบในใต้คอมเมนต์นี้นะครับแนะนำเลยครับสถานที่แห่งนี้ชาวนาบ้าคลื่นมาเที่ยวมาสนุกกันแบบผมและครอบครัวของผมรับรองครับไม่ผิดหวังแน่นอน และก็ต้องขอขอบคุณทางชาวนาบ้าคลื่นที่มอบของรางวัลให้เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณอีกครั้งและสวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งนะครับขอให้ท่านโชคดีนะครับ